ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจเอาวิวไว้เต้นรัวกงจากดอกบัวนึกกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อะไรต่ออะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว อยากให้เขาว่าเข้ามาไกลๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ วันนี้วันวาเลนไทน์นะคะตั๊กแตนก็ ขออวยพรไปถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะคะก็ขอให้ ทุกๆคู่เลยสำหรับใครที่มีคู่แล้วเนาะให้รักกันยืนยาวยืนยงนะคะรักกันตลอดไปแล้วก็ขอให้รักกันในทุกๆวันนะคะสำหรับใครที่ไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะคะได้ความรักจากตั๊กแตนแล้วก็ครอบครัวจาก คนรอบข้างของเราจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เพียงพอแล้วเนาะอ่ะ
นะคะต้อนรับศิลปินสาวสวยตั๊กแตนชลดา
อุ้ยเขาเรียกแล้วว่ะ <laughs> เขาเรียกขึ้นเวทีแล้วไปก่อนนะคะ ไปแล้วไปแล้ว